ดีอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีผู้รับฟังทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งค่ะก็วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึง
สวัสดีครับ
EP ที่ 32 แล้วนะคะซึ่ง EP ในวันนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะหัวข้อในวันนี้ก็คือแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสุขสังคมสุจริตนะคะก็โอเคก็เริ่ม งั้นเดี๋ยวมาเริ่มแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะก็วันนี้นะคะมีพิธีกรทั้งหมด2ท่านด้วยกันก็เริ่มแรกนะคะขออนุญาตสวัสดีทุกคนนะคะค่ะชื่อสโรชาชันวีระวงศ์นะคะชื่อเล่นบัวค่ะปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนค่ะซึ่งรับบทพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนันทิภาควงแก้วนะครับ ชื่อเจมส์นะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถา
อ่ะ
โอเคครับ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรคู่กับน้องบัวนะครับ หลายๆคนนะครับคงสงสัยนะครับว่ารายการนี้นะครับจัดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ คือรายการนี้นะครับจัดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์คือเผยแพร่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ ผ่านการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้จากประสบการณ์ของพี่ๆที่อยู่ในซูมนี้ทั้งหมดนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ เพื่อเป็นแนวทางให้องค์กรชุมชนของเรานะครับ พัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
โอเคค่ะก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงในหัวข้อแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสู่สังคมสุจริตนะคะซึ่งในวันนี้โอ้โหได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่จะมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์แชร์แลกเปลี่ยนนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะโมเดลเราเริ่มต้นจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเริ่มที่อยากจะปรับเปลี่ยนสังคมของตัวเองอยากให้เป็นสังคมที่สุจริตนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังกันว่า เขาทำยังไงเขาทำแบบไหนถึงได้สำเร็จผลนะคะซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะขออนุญาตเน้นย้ำกฎกติการะหว่างร่วมกันนะคะก็อยากจะให้ทุกคนในห้องส่งตอนนี้รับทราบนะคะว่าเรามีการถ่ายทอดสดทั้งสองช่องทางนะคะก็คือในช่องทางแรกคือผ่าน Zoom Meeting ตรงนี้และในเพจ Facebook สื่อสร้างสรรค์รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งนะคะโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวให้ คุณเจมส์นะคะแนะนำเข้ารายการได้เลยค่ะ
ภายในวันนี้นะครับท่านจะได้พบกับการแบ่งปันประสบการณ์นะครับแนวทางการดำเนินงานครับและก็ผลลัพธ์จากการทำงานของชุมชนแต่ละพื้นที่ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ อย่างยิ่งนะครับ ต่อผู้ฟังนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับพิธีเกี่ยวกับผู้บรรยายในวันนี้นะครับ
ก็ขอเชิญคุณธัชชัยชัยประสิทธิ์กุลค่ะเลขานุการคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการต่อต้านทุจริตค่ะ
ก็ ขอสวัสดีนะครับผู้ร่วมรายการทุกท่านนะครับผมก็
ค่ะ
ของผมนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ในพื้นที่เนี่ยครับก็จะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผมแล้วก็เป็นคณะกรรมการชุมชนในระดับ ของเทศบาลนะครับผมแล้วก็ในระดับจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นเลขาสภาองค์กรชุมชนนะฮะ ของระดับจังหวัดก็เป็นขบวนองค์กรชุมชนคณะทำงานขบวนองค์กรชุมชนนะครับส่วนในพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นพวกเลขานุการของกองทุนสวัสดิการชุมชนด้วยนะครับ ส่วนหัวข้อที่สองเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับว่า ความไว้วางใจเนี่ย ผลงานหรือข้อมูลส่วนตัวเนี่ยความไว้วางใจเนี่ยมีความไว้ใจกับทำงานไหมนะครับส่วนตรงเนี้ยครับอย่างที่ผมบอกครับว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ก่อนที่ผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ ไม่ได้มาคุกคีเรื่องทำงานชุมชนเท่าไหร่ครับคือเหมือนกับว่าก็อยู่บ้านไปวันๆนะพูดถึงเลยแต่พอเวลา มีการเหมือนกับว่าพอเรามาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเราก็เริ่มมีมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องชุมชนนะครับก็ได้การชักจูงครับจากประธานสภา องค์กรชุมชน คุณเขมาแก้วเกตเนี่ยเขาก็เชิญชวนให้มาทำงานในการสำรวจบ้านก่อนตอนแรกครับเบื้องต้นก็สำรวจบ้านในปี559ก็ได้ ทั้งหมด47ครัวเรือน47หลังนะครับแล้วก็ทำมาชุดหนึ่งก็ผมก็ยังอยู่ห่างๆยังไม่ได้เข้ามานะครับแต่พอถึงระยะหนึ่ง กองทุนสวัสดิการเนี่ยผมก็มีการดำเนินงานกองทุนสวัสดิการพอตรงเนี้ยกองทุนเนี่ยเหมือนกับว่า ขาดเมื่อก่อนจะเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลพอเจ้าหน้าที่ย้ายไปตรงกองทุนเนี่ยแหละจะไม่มีคนดูแลแล้วก็เลยประสานมาที่ทางแบบผมว่าสามารถ ช่วยได้ไหมอะไรได้ไหมอ่ะเราก็เลยเข้าไปช่วยดูในกองทุนในการทำงานของชุมชนเราครับผมอันนี้ก็คร่าวๆคร่าวๆตรงนี้ครับผม
อืมขอบพระคุณมากค่ะโอ้แค่ฟังประวัติของทั้งสี่ท่านนะก็รู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะได้แลกเปลี่ยนกับ คนที่มีประสบการณ์มากขนาดนี้ได้เลยค่ะทีนี้ค่ะเรามีเป็นชุดคำถามสั้นๆนะคะก็จะเป็นชุดคำถามที่จะถามเกี่ยวกับมุมมองต่อปัญหาทุจริตนะคะของทั้งสี่ท่านนะคะว่าอยากจะรู้จังเลยว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยค่ะมองคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงค่ะ ก็คำถามนะคะก็คือทำไมเครือข่ายองค์กรชุมชนต้องลุกขึ้นมาสร้างสังคมด้วยตัวเองได้ค่ะก็เดี๋ยวเชิญคุณธัชชัยค่ะมาร่วมแลกเปลี่ยนกันค่ะ
โอเคครับจากข้อคำถามที่สามนะครับทำไมเครือข่ายองค์กรชุมชนเนี่ยต้องลุกขึ้นมาสร้างสังคมด้วยตัวเองนะครับอันนี้อย่างมุมมองผมเนี่ยก็คือว่าถ้า ชุมชนเนี่ยนะครับหรือพื้นที่เนี่ยคือ จะเข้าใจปัญหาคือคนในพื้นที่เนี่ยจะเข้าใจปัญหา ของพื้นที่มากที่สุดนะครับในชุมชนในคนในชุมชนเนี่ยเข้าใจปัญหาพื้นที่ว่า มีการทุจริตเนี่ยเกิดขึ้นตรงไหน แต่ถามว่าถ้าเรารอหน่วยงานจากภาครัฐเนี่ยอย่างสตงปปชก็คือว่าก็ต้องรอร้องเรียนอย่างสตงก็มาตรวจสอบ ท้องถิ่นก็แค่ว่า มาตรวจสอบเฉยๆพบ ก็ถึงจะจัดการไม่พบก็บางทีพบก็ยัง ไม่จัดการเลยก็อย่าง ที่บอกถ้าเป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถรู้ว่า ตรงไหนคือปัญหานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนในชุมชนก็จะรู้ว่า คนไหนเนี่ยผู้นำเนี่ยคนไหนที่สามารถที่จะ ไม่มีปัญหาการทุจริตเขาก็สามารถเลือกคนคนนั้นเนี่ยมาเป็นผู้นำของเขาเองอย่างเช่นผู้นำกองทุนต่างๆหรือผู้นำของ ระดับชุมชนระดับหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้ปัญหาเขาเขาจะเลือกคนโกงหรือไม่โกงเป็นผู้นำ ของหมู่บ้านของเขาอันนี้คือว่า ชุมชนก็เป็นตัวตั้งที่ว่าคุณจะเลือกผู้นำใครก็ เขาก็จะรู้ว่าผู้นำคนเนี้ยสามารถนำพาเขาไปได้ไหมนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเนี่ยก็ต้องเริ่มจากชุมชนเลยละครับอย่างผมบอกครับอย่างเราก็จะเห็นเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งอะไรไป เลือกได้นายกที่ดี ก็ดีเลือกได้นายกที่ ไม่ดีเห็นแก่ผลประโยชน์คุณก็ได้รับ ผลในช่วงระยะยาวของคุณไปเองอันนี้มันก็อย่างที่บอกมันเป็นพื้นที่เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดเป็นตัวตั้งซะมากกว่าครับผมว่ามุมมองทางการทุจริตนะครับอย่างผมบอกว่าแต่แนวทางเนี่ยครับที่ว่าจะทำยังไง ในการที่ว่าจะ ให้ชุมชนเนี่ยเกิดการเข้มแข็งเนี่ยผมว่าต้องเพิ่มองค์ความรู้ความเข้าใจเนี่ยให้กับ คนในชุมชนมากขึ้นว่าคุณเนี่ยมีสิทธิในการ อะไรตรวจสอบในการมีส่วนร่วมกับท้องถิ่น ที่ใกล้ตัวคุณเนี่ยยังไงในหน้าที่มีสามารถไปอยู่ในคณะกรรมการชุดต่างๆของท้องถิ่นได้ไม่ใช่ว่าให้ท้องถิ่นเนี่ย สามารถอะไรนะเหมือนกับว่าในผมยกตัวอย่างอย่างท้องถิ่นเนี่ยจะมีคณะกรรมการชุดต่างๆนะครับชุดจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นคณะการสปสชเนี่ย อันเนี้ยครับมันต้องมาจากการคัดเลือกของการประชาคมหมู่บ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิด คนในชุมชนรู้เขาก็จะรักษาสิทธิ์เรื่องสรรหาคัดคนดีเข้าไปอยู่ตรงคณะกรรมการชุดต่างๆแต่ถ้าเกิดประชาชนไม่ให้ความเข้าใจไม่สนใจเนี่ยครับท้องถิ่นเขาก็จะจิ้มคนที่เขาสามารถ เป็นอะไรเป็นคนของเขาเข้าไปเป็นคณะกรรมการเป็นอะไรเวลาผ่าน ทำแผนผ่านมา คนก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่เขาก็สอบผ่านไปอันนี้ก็มุมมองของผมก็ เท่านี้ครับ
อืมโอเคก็คือการเลือกผู้นำที่ดีจะไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีใช่ไหมคะถ้าเราเริ่มมาดีและเรามีผู้นำที่ดีเรามีคนตามที่ดีคิดว่ายังไงก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆโอ้หลากหลายสไตล์นะคะวันนี้มาสี่คนให้มุมมองที่แตกต่างกันหมดเลยก็หวังว่าวันนี้ทุกๆท่านที่ได้ฟังนะคะก็จะได้เก็บไป ปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ
ไปครับเชิญพี่ธัชชัยครับขึ้นมาแลกเปลี่ยน การทำงานในพื้นที่ตั้งแต่ต้นจนเห็นผลครับ
ส่วนของผมนะครับก็ตั้งแต่อย่างของผมพื้นที่ผมเนี่ยก็รับงบ บิ๊กล็อกเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ66นะครับก็มีการจัดกิจกรรมเนี่ยในพื้นที่เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็หนึ่งอ่ะเราก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับ ระดับแกนนำระดับผู้นำก่อนนะครับโดยที่วิทยากรเนี่ยก็ เอาเพราะงบมันน้อยครับก็งบประมาณน้อยแล้วก็เอา คณะทำงานจังหวัดนะครับที่รู้เรื่องก็ผอธนวัฒน์เนี่ยมาเป็นวิทยากรให้กับผู้นำในชุมชนของเราเช่น สมาชิกเทศบาลผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยครับมาทำความเข้าใจกับระดับแกนนำนะครับแล้วก็ อีกเวทีหนึ่งก็ ให้ความรู้กับเยาวชนก็โรงเรียนนะครับ ก็กับโรงเรียนปากคลองบางขนากอันนี้ก็ ให้ผอไปเกี่ยวกับเรื่องสร้างความตระหนักความตื่นรู้ว่าผลการทุจริตเนี่ยมันเป็น ยังไงต่อในพื้นที่ นะครับเกิดความเหมือนกับว่าการพัฒนาของชุมชนเนี่ย ถ้ามีการทุจริตเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการพัฒนาเนี่ยที่ล้าหลังกว่าตำบลข้างเคียงอันนี้มันก็มีเปรียบเทียบครับว่าตำบลข้างเคียงเขาได้ผู้นำที่ดีเนี่ยเขาก็สามารถไปพัฒนาได้ดีกว่าเรานะครับ ส่วนหลักๆเนี่ยนะครับว่า เราก็มีจัดเวทีองค์เรื่องแล้วส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องเปิดพื้นที่เนี่ยให้กับคนในชุมชนเนี่ยเข้ามาคิดวางแผนร่วมกันอย่างของผมเนี่ยมีคณะกรรมการชุมชนเป็นแกนหลักที่ว่าจะมีทุกหมู่บ้านหมู่ละ7คนก็จะใช้คณะกรรมการชุมชนเนี่ยแหละครับในการที่ว่าเราก็สร้างองค์ความรู้ให้เขาว่าเกี่ยวกับ สิทธิของเขาว่าของเขาเนี่ยคณะกรรมการชุมชนเนี่ยก็สามารถที่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันขั้นต้นเลยครับว่าเราเนี่ยต้องเริ่มอย่างที่ผมบอกว่า เราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าใกล้ชิด กับท้องที่ถ้าพูดถึงการทุจริตเนี่ยถามว่าหน่วยงานไหนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดเราก็ต้องพูด ไม่ออกคืออะไรก็ต้องเป็นท้องถิ่นของเราเนี่ยแหละเพราะมันมีงบประมาณในการบริหารมันจะเป็นหน่วยงานอื่นเป็นไปไม่หรอกถ้าเอาพูดถึงในพื้นที่อ่ะเพราะพื้นที่มันก็จะมีท้องถิ่นเป็นแกนหลักเป็นมีงบประมาณในการบริหารตรงนี้ครับเราจะทำไงที่ว่าตั้งแต่กับต้นกระบวนการเลยถ้าเราไปปลายเหตุเนี่ยคือการร้องเรียนเนี่ยอันนี้คือเขา เหมือนกับว่าได้การกระทำสำเร็จแล้ว มันถึงจะถึงร้องเรียนเราก็ต้องกระบวนการให้เขาคิดใหม่ว่าคุณต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่การจัดทำแผนเลยคุณก็ต้องเอาคนเนี่ยที่มีศักยภาพมีความพร้อมเนี่ยศึกษาระเบียบ แผนของแผนเมื่อคุณเข้าเป็นคณะกับจัดทำแผนเนี่ยคุณมีสิทธิหน้าที่ในการ ดูแผนของเทศบาลต่างๆเทศบาลเนี่ยว่าเขาทำแผนมาเนี่ย งบประมาณเนี่ย เกินจริงไหมกับโครงการที่คุณจะทำอะไรเงี้ยถ้ามีคณะกรรมการ แผนเนี่ยช่วยสอดส่อง ในการในเบื้องต้นเนี่ยในการปรับลดงบประมาณหรือโครงการที่ ไม่สมควรทำเนี่ยครับถ้าสามารถยกเลิกได้อะไรได้ปรับเปลี่ยนได้เนี่ยมันก็ช่วยกับเราเนี่ยประหยัดเหมือนว่าอะไรอ่ะ ป้องกันการทุจริตไปได้ส่วนหนึ่งแล้วผมยกตัวอย่างอย่างเทศบาลผมเนี่ยครับ มีการจัดซื้อ เรือท้องแบนตั้งไว้ในโครงการเนี่ย500,000 บาท คือทางคณะกรรมการอย่างพวกผมเนี่ยก็สอบถามไปว่าสาเหตุที่ตั้งซื้อเนี่ยเพราะอะไรถามปลัดถามปลัดเพราะจัดตั้งโดยซื้อโดยสำนักปลัด ผมก็ถามทางปลัดก็ให้คำตอบว่า เนื่องจาก ผู้ว่า เวลาน้ำท่วมเนี่ยผู้ว่าเนี่ยจะมาลงมาดูลงมาตรวจสอบลงมาตรวจเนี่ยต้องมีเรือท้องแบนไว้สำหรับต้อนรับผู้ว่าในอำเภออะไรเงี้ยผมก็มานั่งนึกทางชุมชนก็มานั่งวิเคราะห์ว่าเอ้ย น้ำท่วมของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่า4 ปี4 ปีถึง5 ปีเกิดขึ้นทีมันไม่ได้ท่วมทุกปีมันไม่ใช่เหมือนอยุธยาอ่างทองที่ท่วมทุกปีถ้าอย่างนั้นเนี่ยซื้อเนี่ยอันนี้เราไม่ว่าแต่พอมาเป็น4 ถึง 5 ปีเนี่ยในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราผมมองว่า ถึงมีน้ำท่วมคุณสามารถไปขอจากหน่วยงานอื่นได้ป้องกันสาธารณภัยไม่ใช่ว่า500,000ทางชุมชนก็ค้าน เทศบาลเขาก็ถึงว่าผมก็มองว่าถ้ารวมตัวกันเนี่ยช่วยกันค้านช่วยกันตรวจสอบเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยป้องกันการทุจริตได้ระดับหนึ่งตรงเนี้ยครับถ้าเราคัดคนของชุมชนเข้าไปเป็นคณะกรรมการที่สอดส่องดูแลให้เรามันก็ช่วยป้องกันดีกว่าผมว่าดีกว่าไปป้องกันปลายเหตุเมื่อเราไม่สามารถตรวจไม่มีใครเข้าไปสอดส่องดูแลให้เราอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองมาแก้ที่ปลายเหตุเอานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมดูว่ามันต้องมีชุมชนเนี่ยมีผู้นำชุมชนเนี่ยคอยสอดส่องอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งของผมชุมชนผมก็ ที่มีเรื่องหนึ่งก็เรื่องการประเมิน ITA ที่จะเห็นนะครับการประเมิน ITA ประเมินคุณธรรมขององค์กรหน่วยงานนะครับ คือทุกทีเนี่ยเขาก็เดี๋ยวนี้ระบบเนี่ยมันก็จะเป็นการประเมินที่ว่า เบอร์โทรศัพท์ ใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วจะ OTP เข้า ท้องถิ่นผมก็ ไอ้นี่อีกคือลักษณะที่ว่า ให้ชุมชน ไปลงทะเบียนแล้วก็ OTP มาแล้วก็ส่ง OTP ให้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ก็แปลว่าเจ้าท้องถิ่นเนี่ยประเมินตัวคุณเองไม่ใช่ว่าให้กับภาคประชาชนเป็นคนประเมินอันเนี้ยผมคือชุมชนก็ต้องแย้งไปคณะกรรมการชุมชนก็แย้งไปในไลน์ว่าอย่างนี้ก็เหมือน ท้องถิ่นประเมินตัวเองไม่ใช่ให้ชุมชนประเมินท้องถิ่นอันนี้ครับมันเหมือนกับว่าต้องสร้างองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชนมันถึงจะป้องกันสิทธิผลประโยชน์ของคนในชุมชนได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ธัชชัยครับ หลังจากที่เราได้ฟังมานะครับ ตอนนี้เราอยากทราบถึง feedback ของ พี่ธัชชัยบ้างครับว่าในชุมชนของแปดริ้วเอง หรือว่าที่พี่ลงพื้นที่ไปเอง feedback เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้พัฒนาชุมชนมา หลังจากที่เราได้ลงพื้นที่ไปมา เราได้รับฟังเสียงจากชาวบ้านว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างที่สัมผัสมาเนี่ยนะครับว่าถามว่าคนในเนี้ยครับ ก็สื่อสารแล้วก็การเรียนรู้เขามีโลกอินเทอร์เน็ตและมีสามารถดูเปิดดูได้และระเบียบ อะไรนะบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการชุดต่างๆมีหน้าที่อะไรอะไรอะไรบ้างในที่สามารถสิทธิประโยชน์ของที่ว่าคณะกรรมการชุดต่างๆอ่ะมีอำนาจหน้าที่อะไรอันนี้เขาก็สามารถศึกษาอย่างเช่นผมเนี่ยประชาคม ในชุมชนเนี่ยหรืออะไรเนี่ยคนอย่างนี้ก็เหมือนกับว่ายังไงเหมือนกับเขารู้หน้าที่ตัวเองแล้วว่าเขาต้องมาไม่ต้องตามและบางครั้งเราต้องตามเขาว่าเอ้ยจะมีประชาคมตรงนี้นะหมู่บ้านนะทำโครงการอะไรนะคือชาวบ้านเขาก็จะรู้ของเขาแล้วว่าเอ้ย โครงการเนี่ยมีผลโดยรวมกับเขาเขาก็ต้องเข้ามาร่วม แบบเนี้ยครับ
ครับตอบครับขอบพระคุณมากครับต่อไปนะครับในหัวข้อต่อไปหรือหัวข้อที่5ของเรานะครับสื่อหรือวิธีการใดที่กระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หรือคนในชุมชนเปลี่ยนพฤติกรรมหรือทัศนคติต่อการทุจริตให้ดีขึ้นบ้างนะครับ
โอเคครับไอ้คำถามว่าสื่อหรือวิธีการใดที่กระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หรือคนในชุมชนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับหรือทัศนคติต่อการทุจริตขึ้นบ้าง
ค่ะ
อย่างคนรุ่นใหม่เนี่ยครับผมถ้าดูจากแนวโน้มเนี่ยที่ว่า ในพื้นที่นะครับผมดูแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยคือ กับเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านทุจริตอะผมว่าเขา มีอะไรอะเขาเรียกมี feedback อะไรดูว่าเขาสนใจเนี่ย ยังไงเขาสนใจมากขึ้นไหนไหนจะเรื่องก็ว่า เขาเห็นสังคมไทยเรื่องทุจริตที่ออกสื่อตามทีวีต่างๆเนี่ยครับมันก็เหมือนกับว่าเห็นแล้วว่าหน่วยงานนั้นทุจริตถึงหน่วยงานรัฐเองด้วยก็ทุจริต อย่างตึกที่เราเห็นนะครับตึกถล่มอย่างเงี้ยมันก็เห็นแล้วตึกขนาดสตงเองตึกยังไอ้นี่เลยผมว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาเสพสื่อเขารู้แล้วแล้วเราดูจากที่เราจะเทียบเคียงโดยเชิงตัวชี้วัดก็คือแบบอย่างการเลือกตั้งที่เราก็รู้อะครับการเลือกตั้งพรรคไหนจ่ายไม่จ่าย พรรคพรรคที่วัยรุ่นนิยมชมชอบก็คือพรรคไหนพรรคการเมืองหนึ่งที่ดูแล้วผลคะแนนเนี่ยคือก็มาอันดับหนึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ห่วงแนววัยรุ่นเท่าไหร่แต่ผมห่วงคือห่วงคน กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่ากลุ่มเดิมที่เห็นถ้าเรามองแล้ว เห็นเหมือนกับว่ายังใช้เงินเป็นตัวตั้งในการขับในการไอ้นี่อะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นห่วงตรงนั้นเมื่อไหร่แต่สื่อเนี่ยในเรื่องการร้องเรียนอะไรเนี่ยครับผมว่าคนเนี่ยรู้ช่องทางและอย่างของผมเนี่ยครับเวลาเกิดทุจริตในพื้นที่อย่างสองสามวันที่แล้วเนี่ยครับผู้รับเหมา ทำเส้นทางโครงการมาขุด รื้อถนนแล้วแต่ก็ไม่ดำเนินการสร้างครับไม่เกินวันเดียว นะครับถนนแล้วฝนตกเละ ชาวบ้านก็เกิดเหมือนกับอะไรผลกระทบเนี่ยครับไม่เกินวันเขาก็ Facebook และโพสต์ Facebook แล้วว่า ผู้รับเหมาที่ไหนมาทำงานอะไรเงี้ยไม่มาทำงานมาขุดแล้วก็ไปอะไรเงี้ยแป๊บเดียวนะครับ คนในชุมชนเป็นเพื่อนเขาก็เหมือนก็รู้แล้วบางทีก็ลงในกลุ่มไลน์ของคณะกรรมการชุมชนอย่างเงี้ย ขยะ เหมือนว่าอันนี้ก็เหมือนการทุจริตต่อหน้าที่เทศบาลทุจริตต่อหน้าที่เหมือนพนักงานมาเก็บขยะแต่เก็บไม่ทั่ว ไม่ทั่ว ไม่ทั่วพื้นที่มาเก็บแค่บางหมู่แล้วก็กลับไปเหมือนว่าลักไก่ขยะแบบเหมือนกับว่าไม่เต็มฉันก็กลับบ้านเลยแต่ชาวบ้านเขาไม่ยอมเงี้ยครับเขาเหมือนคุณทุจริตต่อหน้าที่เขาก็ ร้องเรียนผ่าน ไลน์กลุ่มผ่านไลน์อะไรเงี้ยครับมันก็ เดี๋ยวนี้ไวครับก็แป๊บเดียวครับทางเจ้าหน้าที่ทางอะไรก็ต้องให้คำตอบกับทางชุมชนว่าเอ๊ะสาเหตุอะไรที่คุณพนักงานไม่จัดเก็บขยะเต็มพื้นที่อะไรเงี้ยครับอันนี้ผมว่าไม่น่าห่วงเรื่องเยาวชนเท่าไหร่ผมรู้แล้วอ่ะเพราะเยาวชนเนี่ยทีเนี้ยสื่อสังคมเนี่ยมันทั่วแล้วเขาสามารถศึกษาอะไรได้ครับ ครับผม
อืมเห็นด้วยกับพี่ทัชชัยเลยค่ะว่าในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยค่ะข่าวไปไวมากใครทำอะไรใครทำผิดตรงไหนใครทำอะไรไม่ซื่อสัตย์เนี่ยค่ะคือเราเห็นกันได้หมดเลยแล้วก็พลังชุมชนตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะให้ความสนใจแล้วก็เข้มแข็งมากเลยนะคะอะไรที่ผิด ก็ต้องแก้ไขอะไรที่ไม่น่าจะใช่ก็มีคนไปจับสังเกตโอ้โหเป็นสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับหย่อมๆแล้วก็กำลังจะกลายเป็นสู่สิ่งใหม่จริงๆนะคะก็จะคล้ายๆกับอีกสามท่านนะคะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องทางร้องเรียนอะไรแบบนี้ จากที่ฟังพี่ๆทั้งสี่คนนะคะทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าในการที่จะ กระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หรือคนในชุมชนนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าทัศนคติต่อการทุจริตนะคะมาเริ่มจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ไกลตัวเลยก็คือช่องทางออนไลน์นี่เองโอ้ดีมากเลยนะคะวันนี้ได้แลกเปลี่ยนในมุมมองหลายๆอย่างเลยแต่ทีเนี้ยค่ะเรามีคำถามมาถามพี่ๆทั้งสี่คนได้ค่ะก็อันนี้ไม่ได้จำกัดนะคะว่าโอ้จะต้อง ตอบทุกคนนะคะอันนี้เป็นคำถามอาจจะ ถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาค่ะอยากจะทราบว่าชุมชน แปดริ้วหรือว่าชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยค่ะมีบทบาทในการทำให้เกิดคนดีอะค่ะ ยังไงบ้างค่ะ
มีการผลักดันให้คนดีอะเข้าไปทำงานบ้างไหมครับหรือว่าทำให้
ค่ะ
คนที่มีวุฒิภาวะเข้าไปทำงานหรือว่ามีการคัดเลือกของชุมชนยังไงบ้างในการที่ทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ
เลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ก็ที่บอกของเราก็มีคนจากขบวนเรา เข้าไปเป็นสมัครสมาชิก เทศบาลอบตก็มีครับแต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยครับมันถามว่าเรื่องเงินมันก็ยังเป็นต้องก็ยอมรับว่าเรื่องเงินยังเป็นปัจจัย ชี้นำอยู่นะครับ เรายังไม่ใช่พื้นที่อย่างชนบทนะครับในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยยัง มันยังเหมือนก็ว่าหนึ่ง ถ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนชุมชนในเมืองถ้าเป็นชุมชนในเมืองเนี่ยการซื้อเสียงเนี่ยตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แล้วถ้าเป็นแบบพื้นที่ ในกรุงเทพมหานครนนทบุรี สมุทรปราการแต่ผมว่ามันก็ยังมีอยู่อีกสมุทรปราการที่เราจะเห็นตระกูลบางตระกูลก็ยังผูกขาดอยู่อีกอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่ามันก็ยังแต่ถามว่า เป็นทิศทางที่ดีขึ้นไหมก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นเพราะคนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างที่ผมดูในคนในพื้นที่เนี่ย คือ หัวคะแนนเอา เงินไปให้แต่ คนรุ่นใหม่อะไรเขาก็จะบอกแม่เลยว่าไม่ต้อง ถึงรับมาแต่ไม่ต้องมาให้ผมแล้วคืนเงินด้วยบอกแม่ให้เอาเงินคืนเขาด้วย คนรุ่นใหม่บอกเอาให้เอาแม่เอาคืนหัวคะแนนไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการบังคับ พ่อแม่ด้วยว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีคนรุ่นใหม่ที่มาไม่ฉันไม่สนใจอะไรเรื่องเงินอันเนี้ยครับที่ก็ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอันเนี้ย ก็จะมีแนวคิด ที่ต่างจากคนรุ่นก่อนอย่างคนรุ่นก่อนก็ อ่า ก็เราต้องเข้าใจเขาว่าเงินยังเป็นตัวตั้งอยู่ในพื้นที่แต่ทิศทางผมว่าต้องใช้เวลาหน่อยในสังคมไทยก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ไปครับผมครับผม
ขอบคุณพี่ทัชชัยมากนะคะเห็นด้วยกับทั้งพี่ทัชชัยแล้วก็
ครับ
โอเคเห็นด้วยกับทั้งสองท่านเลยนะคะว่ามันจะต้องใช้เวลาค่ะในการปรับเปลี่ยนเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานหลายปีอยู่แล้วเหมือนกันถ้าจะให้ปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานี้มันก็อาจจะทำได้ยากแต่ว่าเราเริ่มมาได้ดีแล้วค่ะในเริ่มมีคนเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ในวันหนึ่งอะค่ะมันก็จะปรับเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงส่วนนั้นจริงๆนะคะ ก็ โอเคก็แต่ขอสรุปผนวกวันนี้นะคะว่าเราได้อะไรกันไปบ้างนะคะจะเป็นการ recap สั้นๆนะคะคือวันนี้ค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งพี่ๆทั้งสี่คนนะคะวิทยากรที่เรารับเชิญมาเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความเป็นทีมมากเลยคือในการทำงานนะคะไม่ได้ทำงานกันแค่จุดๆเดียวแต่ว่าเราลงรากลึกไปตั้งแต่เด็กไปตั้งแต่โรงเรียนไปตั้งแต่การศึกษาไปตั้งแต่การตระหนักรู้รวมไปถึงผู้ปกครองเนี่ยค่ะซึ่งสโคปที่ทำมาเนี่ยค่ะมัน มันค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยเราไม่ได้ดูแค่ตำบลตำบลเดียวเราไม่ได้ดูแค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวแต่ว่าเราพยายามขับเคลื่อนให้เป็นก้อนใหญ่ให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของแนวร่วมการกระจายอำนาจอีกโอ้อันนี้เป็นประเด็นใหม่มากเลยนะคะเพราะว่าในหลายๆที่เนี้ยค่ะคือยังมีความกังวลในการกระจายอำนาจของกลุ่มของตัวเองอะค่ะว่าเออเราจะทำได้ไหมเราจะไปได้ไกลแค่ไหนเราจะเกิดเรื่องไม่ดีอะไรไหมคะแต่ว่ามันทำให้เห็นชัดเลยว่าพี่ๆทั้งสี่คนนะคะไม่ได้มองว่าตรงนั้นน่ะเป็นปัญหาแต่เป็นมองว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำ ซึ่งจุดสำเร็จของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี้ยค่ะสิ่งที่เห็นภาพชัดที่สุดเลยคือการขยายกว้างของเครือข่ายนะคะขยายกว้างในทุกมิติเลยเราไม่ได้จำกัดกันแค่ที่เครือข่ายสังคมสุจริตอย่างเดียวแต่ว่าเรายังมุ่งเน้นในประเด็นอื่นๆด้วยแล้วก็ยังส่งเสริม ในเรื่องของ วิธีการนะคะว่าจะต้องมีวิธีการที่แตกต่างไปเฉพาะของพื้นที่ไม่ได้มีเป็นวิธีการเดียวที่จะรองรับแค่คนกลุ่มเดียวสามารถปรับเปลี่ยนไปจากกลุ่มคนอาจจะเป็นช่วงวัยหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่สนใจอะค่ะก็คือวันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนมากเลยนะคะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ก็ก่อนจากกันค่ะก็จะขอบคุณนอกจากพี่ๆทั้งสี่คนก็จะขอบคุณผู้รับฟังทุกคนนะคะในห้องส่งตอนนี้มีทั้งหมด18คนแล้วก็ในเพจ Facebook นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้ความสนใจกับรายการเราในหัวข้อแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสุขสังคมสุจริตในครั้งนี้นะคะก็ทุกท่านนะคะสามารถนำสาระความรู้จากการแลกเปลี่ยนในวันนี้นะคะไปใช้ในการทำงานของพื้นที่ของตนเองเพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งโปร่งใสและมีความสุขร่วมกันค่ะค่ะก่อนจากกันค่ะคุณเจมส์คะ
ขอบคุณมาก ยังไงนะครับยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์โครงการดีๆของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับโครงการดีๆของเรานะครับจะสืบต่อไปนะครับแล้วก็ฝากไว้กับพี่ๆทุกคนนะครับ ชุมชนเข้มแข็งอนาคตยั่งยืนครับ
ได้ ค่ะโอเคค่ะก็อย่าลืมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ยังอีกนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนจากการขออนุญาตฝากร้านนิดนึงค่ะก็รายการดีๆแบบนี้นะคะจะจัดทุกวันพฤหัสที่2แล้วก็พฤหัสที่4ของเดือนนะคะเราจะมาเจอกันแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวทีมงานรบกวนขึ้นเป็น QR code ให้หน่อยนะคะพอดีเรามีเป็นกลุ่มไลน์ด้วยค่ะเผื่อพี่ๆน้องๆอยากเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการเรารวมถึงอยากมาเป็นทีมเบื้องหลังอะค่ะเราสามารถเปิดรับได้เลยนะคะเพื่อ EP หน้าจะเป็นของจังหวัดไหนเป็นเนื้อเรื่องอะไรอะค่ะเราจะได้ติดตามกันนะคะ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเคค่ะก็เบื้องต้นนะคะในกลุ่มได้มีการส่งเป็นกลุ่มไลน์นะคะจะมีเป็นกลุ่มไลน์เครือข่ายสร้างสังคมสุจริตนะคะกลุ่มไลน์บิ๊กล็อกแล้วก็เป็นเพจสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งค่ะเดี๋ยวเราขึ้นสักครู่หนึ่งนะคะโอเคก็
มาแล้วครับ
พี่ๆสามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะทางช่องทาง ซูมแล้วก็ช่องทาง เพจ Facebook นะคะเดี๋ยวเราจะค้างไว้ตรงนี้สัก1 นาทีหนึ่งสองสาม โอเค ประมาณนี้ค่ะก็ยังไงขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันจนถึงเกือบ3 ทุ่มแน่ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะไว้เจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ข
ครับ
สวัสดีคร
อบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ